เอ่อเราใช้เซซามินใส่เข้าไปนี่นะครับนี่นะครับคุณวิสารคอยดูนะ
เออ ครับครับ
หลังจากที่เราใส่เซซามินเข้าไปแล้วเนี่ยเกาะมันหายไปแล้วมันลดลง
เออ
จะเห็นไหมตัวใหญ่ๆนั่นคือเซลล์มะเร็งแล้วตัวเล็กๆนั่นคือเม็ดเลือดขาวมันเข้าเข้าไปรวมกิน
เออ T-cell นี่ไอ T-cell นี่คืออะไร
เซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่มันจะฆ่า
อืม
ที่อยู่ในตัวคน
ที่อยู่ในตัวคนนะ
หน้าที่มันคือ
ไปฆ่าเซลล
เซลล์มะเร็ง
์สิ่งแปลกปลอมหรือโดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง
หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ยมันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T-cell ก็เลยบอกเฮ้ยเกราะมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยข้าวไปข้าวอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
อืม
อ๋อ
พวกเราครับเป็นเ
ค่ะ
นี่
ป็นภาพแรกของโลกเลยครับอันนี้
โอ้โหที่ตั้งจริงๆไม่ใช่แอนิเมชันไม่ใช่กราฟิก
ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กราฟิก
เซลล์ตัวจริงแล้วอาจารย์เอากล้องอะไรถ่ายเห็นไง
ไอเซลล์ เป็นเป็นกล้องที่เขาเรียกว่า Cell Discoverer เซเว่น
อ๋อ
เป็นกล้องที่ราคาสิบแปดล้านบาทคุณวิสาร
อ๋อสมควรแล้วถ้างั้นภาพขนาดนี้สิบแปดล้านเป็นไงอาจารย์พอผลออกมาเป็นไงฮะตื่นเต้นไหมคนวิจัยตื่นเต้นไหมฮะ
สิบแปดล้าน ผมนอนไม่หลับเลยครับตื่นเต้นมาก
คืนนั้นไม่ไม่ได้นอนเลย
เพราะว่า เพราะว่าลองพวกเราลองคิดนะครับว่า นักวิทยาศาสตร์ Nobel Prize ใช้เวลาเป็นยี่สิบปี
ครับ
หากลไกขึ้นมาแล้วก็กว่าจะสร้างยาขึ้นมาได้แล้วก็ต้องฉีด
เออ
แต่ของเราเป็นอาหารที่เรากินทุกวัน
ทดลองแล้วอาจารย์
ทดลอง ตีพิมพ์ paper แล้วด้วย
อาจารย์ มันลง paper ยังฮะ
เรียบร้อยครับ
อาจารย์จดสิทธิบัตรยัง
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ไปกี่ประเทศแล้วฮะตอนนี้
เอ่อเรา cover เขาเรียกว่า พี ซี ที patent ก็คือ cover เจ็ดสิบ
ค่ะ
กว่าประเทศนะครับ
อืม
โอ้โห